ในที่ไหนชี้ โอ้สวยจังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ ทางครอบครัวเราก็ได้เดินทางมาถึง จังหวัดหนองคายนะคะ เรามี plan ที่จะไปเที่ยวกันที่จังหวัดบึงกาฬ
ไปเลย มองกล้องสิคะ
Hello Good morning วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราได้เดินทางมาเที่ยวกันที่จังหวัดหนองคายเพื่อที่จะมี plan ของครอบครัวที่จะไปเที่ยวกันต่อที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ เมื่อคืนนี้เราได้พักกันที่หนองคาย1คืน เช้าขึ้นมาเราก็ได้มาเดินชมธรรมชาติกันที่แม่น้ำโขงค่ะ ดูสิคะว่ากว้างใหญ่
เนื่องจากทริปนี้เป็นทริปสายมูของแม่ดิฉันค่ะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางต้องมาที่วัดหายโศกริมแม่น้ำโขงก่อน เพื่อเข้าสักการะศาลของเจ้าแม่สองนาง เป็นเทพธิดาพื้นถิ่นนะคะ เพื่อขอพรให้การเดินทางนี้ ราบรื่นและก็ไม่เจ็บไม่ป่วยกายค่ะ คุณแม่ฉันก็มาเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายดวงชะตาด้วยนะ ที่นี่ก็มีการจัดสร้างวิหารด้วยนะคะ มาทำบุญได้ค่ะ มาต่อกันที่สะดือแม่น้ำโขงค่ะ วัดอาหงศิลาวาส มากราบขอพรพระพุทธชินราชค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่แม่น้ำโขงลึกที่สุดเลยค่ะ มีความลึกประมาณ 200 เมตรจ้า ทุกคนคะเราตัดมาอยู่ที่ภูสิงห์
เพื่อขึ้นหินสามวาฬ
หินสามวาฬนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขากัน
นะครับ
อันนี้เราก็เหมารถมาแล้วนะคะในราคา500 บาท ไปกัน3คนพ่อแม่ลูกครับผม
สวัสดีครับวันนี้นะครับ หลังจากที่เราออกจากหนองคายเนาะเราก็จะมา เที่ยวที่เป็นหนึ่งในที่ที่เราจัดไว้ก็คือ ภูสิงห์นะครับ เพื่อมาขึ้นหินสามวาฬ ตอนนี้แขนเก่งแขนเก่งหมดแล้ว
ตรงเนี้ยดี
ดีไหม ดีใช่ไหม
โอ้ยเราเคยไปโหดกว่านี้อีกสมัยนั้นน่ะ
มาดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เดินหนักเลยลูก
จะเป็นยังไงอะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนค่ะ แล้วก็คนไม่เยอะค่ะ
ครับ นะครับนี่ก็เป็นทางเข้านะครับ เข้าไปหลังจากที่รถจุดจอดรถเนาะเราก็จะเดินเข้าไปอีกประมาณสัก ยี่คนขึ้นเขาก็บอกประมาณ100
100 เมตร
เมตรเนาะ
ใช่แล้ว
ครับตอนนี้ก็ขึ้นไปดูชมวิวได้ที่วานพ่อกับวานแม่นะครับ ส่วนวานลูกเขาปิดไว้เพราะว่ามันอันตรายนะครับเพราะว่าเป็นหินอาจจะลื่นได้เนาะยังไม่เปิดให้เข้าไปนะครับอย่างนี้เราก็เข้าไปชมกันนะครับผม
วันนี้ที่เรามาถ่ายทำคือวันที่ 19 เมษายนค่ะเป็นช่วงเวลาหลังสงกรานต์นะ คนน้อยมาก ดีใจ แล้วก็อากาศดีมาก เพราะว่าประเทศไทยกำลังพึ่งพายุเข้า แต่โชคดีวันนี้ไม่มีฝน ไม่มีฝน แล้วก็มีเมฆไม่ร้อนเลย คือดีงาม
อยู่เคียงกันนี่
อ๋อ
อ๋อ เวลาถ้าเจอถ่ายคนด้านนี้เขา
เดี๋ยวเขาไม่ให้เดินเกินเนี่ยเส้นเหลืองนะลูก
ไม่ใช่ระวังนะมันลื่นนี่เขา
จะ
อืม
ปักไว้ทั้งสองข้างเลย มันเปลี่ยนสีเนาะเนี่ยคนเดินเยอะๆจะไม่มีตะไคร่เนี่ยตะไคร่
อืม อ๋อโอเค
อยู่ข้างกันนี่ตรงนี้เราก็คงขึ้นเนี่ย
ว้าว
แล้วลูกอยู่ไหน
สวยมากเลยค่ะ เป็นไงมาถึงแล้ว
หายใจก่อน
<laughs> ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ความกลัวความสูง
คือตรงนั้นเป็นดวงอะไร
เอาเดี๋ยวมานี่สิ อันนี้จะจาก iPhone นะฮะ ดูความซูมนะคะ โอ้โห โอ้ ซูมเหรอคะ โอ้ ซูมค่ะ โอ้ ซูมค่ะ ซูม ซูมค่ะ ซูม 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 ตลก หินช้าง ที่ดูวิวครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้
หินช้าง
หินช้างนะครับหินช้างดูตรงมุมนี้ก็จะเหมื
มีหัวช้าง
อนช้างเลยนะครับมีลูกตามีงวงนะครับ
ใช่ โกโปรถ่ายมามืดซึมมุม ลงมาแล้วครับ
ต้องก็ได้แล้วแต่
หิวมาก หิวมากขอหาอะไรกินก่อน
จะกินไหมล่ะ พี่จะกิน
ได้หมด ได้หมด ครับผม
เช้าครับ
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
มีเจ้าเดียวบอกอาหาร